สวัสดีครับผมหนึ่ง Wanda Twenty เสร็จเรียบร้อยครับงานซ่อมสระว่ายน้ำวัสดุของเดิมเป็นหินธรรมชาติครับก็จะถูกกัดเซาะ จากน้ำแบบนี้ครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับเราใช้เป็นกระเบื้องพอร์ซเลนลายหิน ตัวของเดิมนะครับของเดิมจะเป็นหินธรรมชาติตัวนี้เป็นหินธรรมชาติครับอันนี้เป็นกระเบื้องพอร์ซเลนลายหินครับสีก็จะใกล้เคียงกันนะครับส่วนที่เรามีการซ่อมก็จะเป็น ทางด้านกว้างของตัวสระที่เป็นน้ำล้น และด้านยาวของน้ำล้นเช่นกันครับตลอดแนวน้ำล้นทางด้านยาวเลยครับ ส่วนที่แก้ก็จะมีผนังน้ำล้นด้านนอกครับ แล้วก็ตัวขอบสระ ทางด้านในของขอบสระครับใส่เป็นตัวเข้ามุมแบบนี้ ทางด้านนอกก็ใส่เป็นตัวเข้ามุมแบบนี้เช่นเดียวกันครับตลอดแนวน้ำล้นเลยครับ หมดปัญหาการกัดเซาะของน้ำนะครับด้วยกระเบื้องพอร์ซเลนลายหิน ลูกค้าท่านใดต้องการซ่อมสระว่ายน้ำติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยครับ Wanda Twenty แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ